นี้มีงานแสดงจบปีการศึกษา
โอ้
เด็กๆทุกคนรักครูมีนะ เรามาต่อกันที่ฮาร์เบอร์แลนด์
โอ้โหฮาร์เบอร์แลนด์
เป็นการฉลองปิดภาคเรียนที่สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าอยู่ตรงข้ามโรงเรียน
ปิด ฉลองปิดเทอม <laughs> สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น สวัสดีครับเกณฑ์
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันสำคัญใช่ไหมมามาวันนี้
ใช่
วันอะไรวันนี้วันเรียนวันสุดท้ายของอนุบาลหนึ่งเหรอ
วัน ถูก
เฮ้ย เด็กคนนี้กำลังจบอนุบาลหนึ่งกำลังขึ้นอนุบาลสองแล้วเหรอ
ใช่
แล้วทำไมวันนี้แต่งตัวอย่างนี้ไปโรงเรียนล่ะ
ก็
ฮะดูสิ
จะเต้น
อ๋อ วันนี้เขามีงานอะไรครับหมามาฮะ
วันนี้มีงานแสดงจบปีการศึกษา
โอ้แล้วนี่ได้เต้นเหรอ เต้นบนเวทีเหรอ
เวทีของเก่านะ
อ๋อเวทีของเก่ามีของใหม่ของเก่าด้วยเหรอแอนฮะ ต้องหล่อขนาดต้องเซ็ตผมไปโรงเรียนเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
ขอสักหน่อย
ไหนอันไหนตรงไหนสายฟ้าฮะเกณฑ์
แบบว่านี่
โอ้นี่อ่ะ
ตากันหายใจหลับตา
หลับตาหลับตาก่อนอ่ะโอ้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 หมาหนีแสดงว่าวันนี้เราจะได้ดูน้องเกณฑ์เต้น แล้ววันนี้มีนัดเพื่อนๆด้วยเปล่าฮะนัดทำอะไรกัน
มาบ้านแล้วก็ไปหาเพื่อน
หรอโอ้โหเดี๋ยววันนี้ไปดูน้องเกณฑ์เต้นกันนะ
ใช่
ได้เลยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีรางวัลให้น้องนะคะ
เดี๋ยว จะตาห้องน้องเกณฑ์แล้วนะคะ
ต่อไปนะคะ เป็นการแสดงของห้องกล้วยหอมค่ะ มาในชื่อชุดการแสดงว่า หัวใจปลาดาวค่ะ หัวใจปลาดาว ใช่แล้วค่ะ โอ้โห ห้องนี้นะคะคือห้องไม่ธรรมดาเลยนะคะ
บอนดอน NHERO เป็นปลาดาวที่โอละเค ระดับโอเซดอน บอลพอยังขึ้นมาพังงาดได้ยังกับโปเกมอนแน่นอนว่าปลาดาวมีห้าขา เพราะว่าผมมันหน้าหนาตกหลุมรักมาแล้วก็เหมือนกับตกหน้าผาจะปีนขึ้นไปให้สูงที่สุดแม่น้ำตาน้องสหน้าผาเนี่ยคนที่ดูน้ำหน้าหมา
มันมีห้าขาแต่ว่าฉันนั้นมีสองใจต้องฉันเท่าไรจะบอกไป หวังว่าคงเข้าใจกัน มันมีหลายขา เธอที่มันไว้ใจจากฉันเท่าไรคงไม่ไป ฉันเป็นคนหัวใจ ปลาดาวปาดาปาดาปาปาดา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 ปลาดาว ปาดาปาดาปาดาปลาดาวปาดาปาดาปาปาดาปลาดาวปาดาปาดาปาปาดาปลาดาวเขาเลยเรียกว่าปลาดาวมันมีห้าขาแต่ว่าเธอนั้นมีสองใจจากฉันเท่าไรเธอบอกไป หวังว่าคงเข้าใจกันแล้วมันมีหลายครั้ง เธอที่มันหลายใจจากฉันเท่าไรคงไม่ไป ฉันเป็นคนหัวใจปลาดาว
ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ
เน่เก่งจังเลย วันนี้ผมงอกนะ ใช่ไหมวันนี้ผมงอกปะ ผมงอกไหม นี่เต้นเหนื่อยไหมครับ เต้นสุดความสามารถเลยใช่ไหมครับ โอ้ โอ้พี่ชายอาอี้นะคะเฮียชื่ออะไรครับ เฮียหมิงนะคะโอเค ไปเกณฑ์เดี๋ยวเราไปให้ของขวัญครูกัน โอ้กอดครูออมส่งท้ายนะคะครูออมเป็นครูผู้ช่วยนะ กอดครูบีทีหนึ่ง โอ้ เด็กๆทุกคนรักครูบีนะ เย้โอ้ทุกคนลุมครูบีหมดเลย เป็นยังไงวันนี้เต้นสนุกไหมโอ้โห เต็มที่เลยใช่ไหม ได้ของขวัญจากเพื่อนกลับแบบเยอะมากเลยเนาะ โอเคแบบแมสของเกณฑ์ครับครูให้แมสของเกณฑ์คืนมา โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อไหม
มาแล้วกองทัพเด็กๆบุกเดอะมอลล์ว่าจะ <laughs> ยังไงแอนวันนี้เรายังไง
วันนี้เรามาต่อกันที่ฮาเบอร์แลนด์
โอ้โหฮาเบอร์แลนด์
เป็นการฉลอง
ฉลองปิดเทอม
ที่สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าอยู่ตรงข้ามโรงเรียน
<laughs> ดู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  โอ้โห
คือวันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อนะ จะได้หารูปง่ายๆ
อ่ะทีมเดียวกัน
ใส่ชุดสีสีนี้แหละ
<laughs> ดูดูดูนี่นี่เพื่อนเพื่อนมาหลายคนมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปลุยไปลุยไปไหน อ่ะไป เล่นผ่านด่านเร็วห้ามตกห้ามตกต้องเดินห้ามตกนะไปโอ้โหอันนี้ยากนะ อันนี้ยากนะเนี่ยใครตกจระเข้กินนะ กระโดดไปกระโดดไปคิคิกระโดดไปเกณฑ์กระโดดตามห้ามตกนะตกจระเข้งับตูดเลยนะฮะ
จ้า จ้า
อย่า มากับเพื่อนน้ำมันเลยอ่ะฮะสไลเดอร์ให้ดูหน่อยนะ ไปขึ้นไปเลย อ้าวเกณฑ์มาแล้วเหรอ เกณฑ์มาแล้ว โอ้ระบายสีเหรอ
จุ่มมั่วไปหมดดูดิทุกครั้งที่ระบายสีก็จะ
ก็ยังเด็กอยู่อ่ะทำไงอ่ะ
ดำๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะเอาสีเรนโบว์แต่สีมันผสมกันเป็นสีดำ
เอาหนาก็ยังเด็กอยู่อ่ะเนาะใช่ไหมเกณฑ์
เด็กอะไรผมหงอกเนี่ย
เด็กผมงอก
ผมหงอกไหมวันเนี้ย หล่อหรือไม่หล่อ หล่อ ตั้งใจมากเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ เห็ดอ๋อเอาสเต็กนะ สเต็กหนึ่งจาน พ่อค้าเร็วๆนะคนรอหิวแล้วนะ
เอามาเป็น
อ๋อแบบนี้เลยโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
เอามาเป็น
โอ้ย
เลยนะ
วิ่งกันเยอะอย่างนี้เลยเนี่ยฮะ โอ้ย เอาอีกโอ้ เยอะไหมวะเนี่ยนะเสียบไม้ใหม่เอาเสียบไม้ โอ้ยตายแล้วจะยกไปไหน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย เป็นไงเล่นฮาร์เบอร์แลนด์สนุกไหมสนุกไหมคิคิสนุกไหมครับ เอาคิคิไม่คุยเอาเกณฑ์สนุกไหมสนุกเหรอนี่ขึ้นเป็นพี่อ.2เราเหรอ ฮะ พี่อ.2เราเหรอล้างก้นเองเป็นยัง ฮะ <laughs> ก็สนุกกันไปนะฮะวุ่นวาย
ใช่ค่ะ
ฉลองปิดเทอม
ถูกต้อง
วันนี้ลาไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย